แล้วใดๆคือมีแม่ FC เอาแว่นตาให้เขียวเหลืองอีกค่ะ แอคปั่นตอนแรกบุ๋มคิดว่าน้องจะไม่กล้าใส่นะทุกคน บุ๋มคิดว่าเขาจะไม่ใส่เนี่ย ปรากฏว่าเขาก็ใส่ เขาก็ใส่จ้า น่ารักอ่ะปายน่ารักมาก ชุดก็น่ารักคือแบบ ปายคุณคือแอคปั่นคุณรู้ไหมคุณเป็นแอคปั่นแล้วตอนนี้ แอคปั่นไม่ใช่ใครที่ไหนหรอก คือนุกกับปายเองนี่แหละ คือแอคปั่น ดูสิทุกคนน้องน่ารักมากปายน่ารักมากตะมุตะมีแล้วแบบแต่งตัวแบบเนี้ยบุ๋มก็คิดตอนแรกบุ๋มก็คิดว่าน้องจะไม่ใส่นะทุกคนแบบว่าด้วยความมันเป็นสไตล์น่ารักตะมุตะมิแบบผู้หญิงผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย แต่นางน่ารักดูนางสิ ทำให้แม่ไงน่ารักอ่ะ ไม่ขัดแม่ จริงๆนางจะงอแงก็ได้อะแต่นางก็ไม่งอแงหรืองอแงหรือเปล่าไม่รู้ แต่เห็นใส่แล้ว น่ารักอ่ะน่ารักมาก ดูสิทุกคนดื้อดื้อมากเอ็นดูดูน้ำชายังหัวเราะแอคปั่น คุณคือแอคปั่นไปโอดิโอดูแม่อ้อยจัดเต็มมากทั้งวงค่ะดูสิ
คาปิบาร่า
คาปิบาร่าคาปิบาร่าคาปิบาร่า
คาปิบาร่าสองมือ คาปิบาร่า
คาปิบาร่าคาปิบาร่า
คาปิบาร่า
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 คาปิบาร่า เป็นชุดที่เท่มากครับ
นะเว้ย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 
ให้โยหน้าเวทีพร้อมยังจ๊ะ พร้อมแล้วเสียงมา โอ้วัดจุดสวยยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ เจอออนเดอะไลน์ ตักเดอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหล ได้ยินไหมเนี่ย
ฟังให้ชัดที่กูฟังอยู่ครับว่าไงนะ
ให้คุณอะไรยังวะ
รักนะเว้ย
รักเหมือนกันนะเว้ย
รักนะเว้ย
รักเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ยังไง
เอาไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
เอาไงอ่ะ
เอาไงอ่ะแล้วไงอ่ะยังไงอ่ะยังไงยังไงยังไง
ฟังให้ชัด
ที่กูฟังอยู่ครับ
ให้กูฟังไงนะเอา
ให้คุณอะไรยังวะ
รักนะเว้ย
รักเหมือนกันนะเว้ย
รักนะเว้ย
รักเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำไมอ่ะ แล้วไงอ่ะ
แล้วไง
เอาไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ยังไงอ่ะ
ยังไงยังไงยังไง
ฟังให้ชัดที่กูฟังอยู่ครับ
ว่าไงนะ
ให้คุณอะไรยังวะ
รักนะเว้ย
รักเหมือนกันนะเว้ยเฮ้ยเฮ้ย
รักนะเว้ย
รักกันนะเว้ย
ว่า
ฟังให้ชัด
ที่กูฟังอยู่ครับ
ว่าไงนะ
ให้คุณอะไรยังวะ
รักนะเว้ย
รักเหมือนกันนะเว้ยรักนะเว้ย
รักกันนะเว้ย
รักนะเว้ย เหนื่อยวะ
เพลงแค่นี้เหนื่อยแล้วใช่ไหม
รักนะเว้ยเฮ้ยรักเหมือนกันนะเว้ย กราบสวัสดีทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวคาปิบาร่าครับ ทุกคนอาจจะงงอยู่ว่าเรามาในธีมอะไรก็มาในธีมคาปิบาร่าครับถ้าใครที่มองไม่ออกว่าเรามาในธีมคาปิบาร่าก็ดูชุดผมก่อนนะครับ คาปิบาร่ามาแล้วจ้า รักนะเว้ยเฮ้ย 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 เฮ้ยก็เท่ พี่ตัดเพลงอันนี้ออกก่อนเอาไปใส่ข้างหลังนู่น มีเวลาแค่30 นาทีจะทำอะไรเยอะนี่เอานี่ออกไปก่อนเพลงช้าเนี่ย
โอเค
ดอกไม้กับหัวใจ ส่งต่อหนึ่งผลงานเพลงช้าสักหนึ่งผลงานเพลงครับก่อนเข้าสู่ช่วงผลงานเพลงเร็วครับ